สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ The Crime Lady คดีดังต่างแดนกันอีกแล้วนะคะ เชื่อว่าโตมาหลายคนคงถูกสอนมาเหมือนกัน ว่าจะคบเพื่อนหรือคบใครสักคนต้องดูให้ดีๆ เพราะจิตใจคนยากแท้หยั่งถึง และคงไม่มีเรื่องไหนที่จะเหมาะสมกับคำสอนนี้มากไปกว่าเรื่องที่เมย์จะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ วันนี้เมย์จะพาทุกคนไปที่เมืองโพคาเทโลในรัฐไอดาโฮกันค่ะ ที่นี่มีโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Pocatello High School ซึ่งเป็นโรงเรียนที่แคสซี่เรียนอยู่ ทุกคนคงสงสัยว่าแล้วแคสซี่เป็นใคร แคสซี่โจ สตราเดตมีอายุ สิบหก ปีในตอนนั้น เธอเป็นวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปที่น่ารักสดใสตั้งใจเรียน และเป็นที่รักของทุกคน เธอมีความชื่นชอบทางด้านดนตรีและวาดภาพ แคสซี่เป็นวัยรุ่นที่ไม่เหลวไหลและมีความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก เธอตั้งใจเรียนและหวังจะเรียนต่อในด้านกฎหมายหลังเรียนจบม.ปลาย แคสซี่มีแฟนที่เรียนที่เดียวกันที่มีชื่อว่าแมทธิว แบ็คแฮม อายุ สิบหก ปีเท่ากัน และในเวลาว่างทั้งสองคนมักจะชอบใช้เวลาด้วยกันตามประสาแฟน นอกจากแคสซี่กับแมทแล้วยังมีทอร์เร อดัมชิก และไบรอัน ดราเปอร์ที่เรียนห้องเดียวกัน ไบรอันย้ายมาที่นี่จากรัฐยูทาห์และเมื่อได้มารู้จักกับทอรี่ ทั้งสองคนก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีและสนิทกันมาก เนื่องจากทอรี่และไบรอันมีความชอบในหนังเหมือนกัน โดยเฉพาะหนังสยองขวัญ ถึงกับขนาดที่พวกเขามีการคิดทำหนังด้วยกัน แมทแฟนของแคสซี่รู้จักกับทอรี่หนึ่งปีก่อนหน้านี้ แต่รู้จักกับไบรอันมาตั้งแต่ชั้นประถม ส่วนแคสซี่เพิ่งจะได้มารู้จักกับทอรี่และไบรอันในห้องเรียนและเริ่มสนิทกันหลังจากพูดคุยหยอกล้อกันไปมาในชั้นเรียน ซึ่งจริงๆแล้วมาทราบในภายหลังว่าไบรอันแอบชอบแคสซี่มาตลอด เท่าที่ฟังมาก็ดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องราวธรรมดาธรรมดาของเพื่อนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าทุกคนตั้งใจฟังต่อไปจะรู้ว่ามันมีอะไรที่ dark กว่าที่ทุกคนคิด ในวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันหก แคสซี่ได้รับจ้างจากลุงและป้าของเธอให้ไปช่วยเฝ้าบ้านและให้อาหารแมวสามตัวและหมาอีกสองตัวของพวกเขา เพราะพวกเขาต้องไปต่างจังหวัดและจะกลับมาในวันอาทิตย์ช่วงบ่าย ซึ่งแคสซี่รีบตกลงทันที เพราะแค่ไปเฝ้าบ้านที่ปกติเธอก็ไปเป็นประจำอยู่แล้ว และแค่ให้อาหารหมาและแมวเป็นงานที่ง่ายและสบายมาก แถมยังได้เงินอีกด้วย หลังจากเลิกเรียนในตอนกลางวัน แคสซี่ก็ขับรถไปที่บ้านของลุงกับป้าของเธอที่ตั้งอยู่ที่ Whispering Cliffs Drive เขตแบนนอก ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากบ้านของเธอ อย่างที่บอกว่างานเฝ้าบ้านเป็นงานง่ายๆ ที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อแคสซี่มาถึงสักพัก เธอจึงเริ่มเบื่อที่ต้องอยู่คนเดียว เธอจึงชวนแมทแฟนของเธอมาดูหนังด้วยกัน จากนั้นไม่นาน ทอรี่กับไบรอันก็มาร่วมด้วย แคสซี่พาแฟนและเพื่อนของเธอเดินชมบ้านของลุงกับป้าของเธอ ก่อนจะมานั่งดูหนังเรื่อง Kill Bill ด้วยกันในห้องรับแขก แต่ต่อมาทอรี่กับไบรอันขอตัวกลับก่อน เพราะพวกเขาบอกว่าหนังที่ดูน่าเบื่อ และพวกเขาจะไปดูหนังในโรงหนังแทน ในบ้านตอนนี้เลยเหลือแค่แคสซี่กับแมทแฟนของเธอเพียงแค่สองคน เวลาผ่านไปจนกระทั่งประมาณสี่ทุ่ม แคสซี่กับแมทก็ยังคงนั่งดูหนังกันในห้องรับแขก แต่จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากที่ไหนสักแห่งภายในบ้าน ก่อนที่ไฟในบ้านจะดับลงอย่างไม่มีสาเหตุ ทั้งสองคนเริ่มรู้สึกแปลกๆและเริ่มกลัว แต่พวกเขาก็ตัดสินใจนั่งอยู่นิ่งๆ ไม่ได้เดินไปตรวจสอบตรงตู้ไฟในห้องใต้ดินของบ้าน และหวังว่าไฟจะกลับมาเป็นปกติในอีกไม่นาน ที่น่าแปลกก็คือ หมาตัวหนึ่งของลุงและป้าของแคสซี่ จ้องมองลงไปทางบันไดที่ลงไปในห้องใต้ดิน แล้วเห่าราวกับเห็นอะไรบางอย่าง แต่แคสซี่กับแมทก็ไม่ได้คิดอะไร ผ่านไปไม่นานไฟก็กลับมาเป็นปกติ แมทเห็นได้ว่าแคสซี่เริ่มกลัว เขาจึงโทรไปขออนุญาตแม่ของเขานอนค้างเป็นเพื่อนแคสซี่ที่นี่ แต่แม่ของแมทไม่อนุญาต และเสนอให้แคสซี่ไปค้างที่บ้านแมทแทน และจะขับรถกลับมาส่งแคสซี่ที่บ้านลุงกับป้าของเธอในตอนเช้า แต่แคสซี่ผู้ที่มีความรับผิดชอบสูง บอกว่าไม่เป็นไร ลุงกับป้าของเธอจ้างเธอมาเฝ้าบ้านและดูแลสัตว์เลี้ยง เธอจึงไม่อยากทิ้งบ้านและสัตว์เลี้ยงไปค้างบ้านแมท สามสิบ นาทีต่อมาตอนเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง แม่ของแมทก็ขับรถมารับแมทกลับบ้านไป ทำให้ตอนนี้แคสซี่ต้องพยายามทำใจแข็งไม่ให้กลัวแล้วทำหน้าที่เฝ้าบ้านต่อไป หลังจากแมทกลับออกจากบ้านลุงและป้าของแคสซี่ เขาได้โทรหาทอรี่ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ไหน หวังจะไปหาและ hang out ด้วยกัน แต่ทอรี่กระซิบคุยโทรศัพท์เบามาก จนแมทฟังไม่รู้เรื่อง เขาจึงวางสายไป และคิดว่าทอรี่กับไบรอันคงอยู่ในโรงหนังเลยต้องพยายามกระซิบพูดเบาๆ กลับมาที่บ้านลุงและป้าของแคสซี่ หลังจากที่แมทกลับไป แคสซี่ก็กลับมานั่งดูทีวีที่โซฟาเหมือนเดิม แต่แล้วไฟก็ดับลงอีกครั้ง แคสซี่เริ่มกลัวมากขึ้นและไม่รู้จะทำยังไง เธอจึงนั่งนิ่งๆอยู่กับที่เหมือนเดิม เพราะเธอคิดว่าเดี๋ยวไฟก็คงกลับมา โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเวลาของเธอกำลังจะหมดลง เพราะไม่นานก็มีผู้ชายสองคนเดินขึ้นมาจากห้องใต้ดิน มุ่งมาทำร้ายแคสซี่ด้วยอาวุธมีคมกว่า สามสิบ แผล จนเธอเสียชีวิต ก่อนที่คนร้ายจะรีบหนีไป เมื่อกลับไปถึงบ้าน แมทโทรหาแคสซี่ แต่แคสซี่ก็ไม่ได้รับสาย วันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันเสาร์ แมทพยายามโทรหาแคสซี่กว่า สิบห้า สาย รวมถึงแม่ของแคสซี่ แต่แคสซี่ก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ใครเลย แมทคิดว่าแคสซี่คงยุ่งอยู่ เขาเลยไป hang out กับทอรี่ที่บ้าน แต่หลังจากยังคงไม่ได้ข่าวจากแคสซี่ แมทจึงเริ่มกังวล และขอให้ทอรี่ขับรถไปส่งเขาที่บ้านลุงกับป้าของแคสซี่ แต่ทอรี่บอกว่ารถเขามีน้ำมันไม่พอ พวกเขาจึงไม่ได้ไปหาแคสซี่ วันถัดมาซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันที่ลุงและป้าของแคสซี่กลับมาจากต่างจังหวัด ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงสิบห้านาที พวกเขาก็กลับมาถึงบ้าน แต่พวกเขาก็ต้องแปลกใจที่มาเจอประตูบ้านถูกเปิดทิ้งไว้ และมีเศษแก้วแตกกระจัดกระจายภายในบ้าน ลูกสาววัย สิบสาม ปีของลุงและป้าของแคสซี่ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอ เดินขึ้นไปบนบ้านเป็นคนแรก โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอกำลังจะเจอจะเป็นสิ่งที่คอยตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต เพราะในห้องรับแขก แคสซี่นอนไร้ลมหายใจอยู่บนพื้น ลุงของเธอรีบโทรหานายวันวันทันที ก่อนจะบอกข่าวร้ายกับแม่ของแคสซี่ว่าพวกเขากลับบ้านมาเจอแคสซี่เสียชีวิตภายในบ้าน แม่ของแคสซี่ตกใจและเสียใจเป็นอย่างมาก และเมื่อข่าวถูกปล่อยออกไปทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านพากันหวาดกลัวและตื่นตระหนก ตำรวจจึงต้องรีบตามจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าคนแรกที่ตำรวจไปพูดคุยสอบถามก็คือแมทแฟนของแคสซี่นั่นเอง เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับแคสซี่ แมทเล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟัง แต่ตำรวจรู้สึกแปลกใจที่แมทไม่ได้ดูเสียใจอะไรมากมาย ถึงแม้เหตุการณ์ที่แมทเล่าให้ฟังจะดูสมเหตุสมผล แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดแมทออกไปจากผู้ต้องสงสัยเลยซะทีเดียว จากนั้นตำรวจไปพูดคุยสอบถามกับทอรี่และไบรอันต่อ เพราะทั้งสองคนก็อยู่ในที่เกิดเหตุในคืนนั้น แต่พวกเขากลับออกไปก่อน ตำรวจจึงถามพวกเขาว่าพวกเขาไปไหนต่อหลังจากกลับออกจากบ้านของลุงและป้าของแคสซี่ ทั้งสองคนบอกว่าพวกเขาไปดูหนังที่โรงหนังของหมู่บ้าน ตำรวจจึงถามต่อว่าพวกเขาดูหนังเรื่องอะไร แต่ทั้งสองคนกลับจำไม่ได้ ตำรวจจึงพยายามถามว่าแล้วหนังมีเนื้อเรื่องยังไง หรือจำได้ไหมว่านักแสดงมีใครบ้าง ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก เพราะทอรี่และไบรอันจำอะไรเกี่ยวกับหนังที่พวกเขาเพิ่งจะไปดูมาไม่ได้เลย ตำรวจจึงนำตัวทั้งสองคนไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจ โดยเริ่มจากไบรอัน ซึ่งในตอนแรกเขาก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าเขาไปดูหนังกับทอรี่ แต่จำอะไรเกี่ยวกับหนังไม่ได้เลย ตำรวจไม่เชื่อในสิ่งที่ไบรอันเล่าและพยายามเค้นถามไบรอันจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ไปดูหนังจริงๆแต่เขากับทอรี่ไปก่อเหตุตระเวนขโมยของตามรถต่างๆในคืนนั้น ตำรวจจึงขอพ่อและแม่ของไบรอันตรวจค้นภายในบ้าน ซึ่งพวกเขาก็ให้ความร่วมมืออนุญาตให้ตำรวจเข้าตรวจค้น ทำให้ตำรวจมาเจอปลอกของอาวุธมีคมถูกซ่อนไว้ใต้เตียงของไบรอัน แต่เมื่อตำรวจถามไบรอันบอกว่าเป็นของเพื่อนเขา อย่างไรก็ตามในที่สุดในการสอบปากคำครั้งที่สาม ไบรอันก็ยอมรับสารภาพว่าคนร้ายสองคนนั้นก็คือเขากับทอรี่นี่เอง แต่เขาบอกว่าตอนแรกพวกเขาแค่ตั้งใจจะแกล้งให้แคสซี่กลัวเท่านั้น จนกระทั่งทอรี่ทำร้ายแคสซี่จริงๆแล้วหันมาบอกให้เขาทำร้ายแคสซี่ด้วย เขาจึงเริ่มกลัวและทำร้ายแคสซี่บริเวณขา แต่ทอรี่ก็ยังไม่พอใจและบอกว่าไม่ได้เขาต้องฆ่าแคสซี่ ไบรอันเล่าว่าตอนที่แคสซี่พาพวกเขาเดินชมบ้านของลุงและป้าของเธอในคืนนั้น พวกเขาแอบปลดล็อกประตูของห้องใต้ดินไว้และคิดว่าจะกลับเข้าไปแกล้งให้แคสซี่กลัว แต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิด หลังจากรับสารภาพไบรอันพาตำรวจไปที่ Black Rock Canyon ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาเอาอาวุธและหลักฐานต่างๆมาฝังไว้หลังลงมือก่อเหตุ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นวิดีโอเทปและเมื่อตำรวจนำมาตรวจสอบพวกเขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะทอรี่และไบรอันได้บันทึกแผนการทุกอย่างของพวกเขาไว้ในนั้น ซึ่งได้กลายมาเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการนำไปสู่การตั้งข้อหาจับกุมพวกเขาในที่สุด ห้าวันหลังจากวันเกิดเหตุในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันหก ทอรี่และไบรอันถูกจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนและร่วมกันฆ่า ในการพิจารณาคดีตำรวจได้เปิดเทปที่ทอรี่และไบรอันบันทึกไว้ ซึ่งปรากฏว่าการก่อเหตุครั้งนี้ทั้งสองคนได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสยองขวัญเรื่อง Scream ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันเจ็ด ศาลตัดสินให้ไบรอันมีความผิดจริง และต่อมาในวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันเจ็ด ทอรี่ได้รับการตัดสินให้มีความผิดเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่อนุญาตให้มีการลดหย่อนโทษ ซึ่งต่อมาหลายครั้งที่ทั้งสองคนพยายามยื่นขอให้ศาลพิจารณาใหม่แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ส่วนครอบครัวของลุงและป้าของแคสซี่ยังคงโศกเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ป้าของแคสซี่ต้องออกจากงานเนื่องจากสภาวะซึมเศร้า ทำให้ลุงของเธอต้องทำงานสองที่เพราะแค่ค่ายารักษาต่อเดือนก็สูงถึงสามร้อยดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนลูกสาวของพวกเขาหรือลูกพี่ลูกน้องของแคสซี่ได้พยายามจบชีวิตตัวเอง นอกจากนั้นพวกเขายังสัมผัสได้ถึงความหลอนภายในบ้าน และมีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นหลายครั้ง พวกเขาพยายามขายบ้านหลังนั้นอยู่นานแต่ก็ขายไม่ได้ จนกระทั่งในที่สุดในวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันสิบห้า เก้า ปีหลังเกิดเหตุ ก็ได้มีคนมาซื้อบ้านไป แต่แล้วไม่นานบ้านหลังนี้ก็ได้ถูกประกาศขายอีกครั้ง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้ค่ะ ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างคะ หวังว่าเคสนี้จะเป็นอีกเคสที่สามารถสร้างความตระหนักในการเชื่อใจคนหรือเลือกคบใครสักคนเป็นเพื่อน อย่าลืมมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกัน สำหรับวันนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ